กลับมากลับมากลับขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันมาข้างหน้าอีกตัวหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ ฮันน่าฮันน่าแม่เร็วๆกลับขึ้นมากลับมากลับมากลับขึ้นมา
เร็ว
คุณนาย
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 คุณนายเร็ว เดี๋ยวเลือกกุหลาบก่อน ไม่ต้องล็อกต้องเลือกแล้วเร็วๆสิเร็วๆเธอดูได้สิ รอด้วยรอด้วย
คุณนายเร็วๆสิครับคุณนาย
เดี๋ยวนะ ฮันน่า
อะไร
คุณนายทำไมผีไซเรนโอ๊ยมันแปลกๆอะเหมือนมันจะมีหัววิววิววิวอะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ทำไมมันถึงตามพวกเรามา
หรือว่าใครเอาของอะไรของเขามาอีกหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิแต่ว่า
อะไรเหรอ
เนี่ย ฉันว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะมีก็ตอบเนี่ย คุณนายอะท้องหรือว่า
หรือว่า
ผีหัวลำโพงอะเขาจะมาเอาลูกของคุณนาย ไม่นะฉันไม่ยอม
เขาจะเอาลูกของคุณนายไปเลี้ยงงั้นเหรอ
โอ๊ยทุกคนแต่มันตามพวกเรามาอีกแล้วอะดูข้างหลังสิ มันตามพวกเรามาแล้วอะ
มันจะใกล้มาแล้วเนี่ย
มันมาข้างหน้าอีกตัวหนึ่งครับ
ขับไปเลยขับไปเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่ตอนนี้เราอะขับรถมาหนีจากที่ที่เมื่อกี้มาไกลมากแล้วนะคะงั้นเราอะลงไปดูไหมอะว่ามันจะตามพวกเรามาไหมอะ
จะลงไปจริงๆเหรอชิคกี้พาย
อุ้ยลงไปนั่นแหละ
โอเค ลงก็ลง
นี่ไปทางโน้นดีกว่าชิคกี้พายว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงต้องตามพวกเรามาด้วยอะทางโน้นอะก็ไม่เห็นมีแล้วนะ
แล้วเธอรู้ได้ไงเนี่ยว่าเขาอะจะมา เอาลูกของคุณนายไปเนี่ย
ตามไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันมา
โอเค ไปครับ
นี่ฉันว่านะที่ฮาน่าเขาอะถามฉันเมื่อกี้อะมันจะต้องเป็นจริงแน่ๆเลยอะเนี่ยเราไม่มีอะไรเลยนะแล้วที่สำคัญอะคราวที่แล้วอะที่ Chickypie เจอที่โน่นแล้วเขาบุกบ้าน Chickypie อะมันไม่ได้ทำอะไรแจ็คกี้เลยนะพอเราเต้น
ใช่
battle อะเขาก็โอเคอะเอา
แสดงว่าเขาต้องมุ่งเน้นไปที่คนอื่น
ใช่นั่นก็คือเด็กในท้องของคุณนาย
โอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นลูกฉันด้วยเนี่ย
ก็ไม่รู้สิเธอดูสิทางโน้นอะเมื่อกี้เราอะขับรถมาจากทางโน้นอะมันก็ไม่มีแล้วนะ แล้วเราจะทำไงต่อไปดีอะทำไม
กันเนี่ย
ทุกคนว่าผีหัวลำโพงเดี๋ยวเสียงอะไรอะ ดูสิจะเป็นหัว ใช่
เสียงอะไรอะ
ไปรอเราที่รถนะ
โอเค
มันไม่ตามมาแล้วใช่ไหม
ไม่น่าตามมาแล้วแหละ
คุณนายมาทางนี้ก่อน
อะไรอะ
มีอะไรอะ
เร็วๆนี่ มันคืออะไรอะ เป้มาดูสิ
มันคืออะไรเหรอครับ
มันเหมือนสายอะไรสักอย่างนึงอะที่ใหญ่ๆอะ
กระเป๋าเนี้ยมันเหมือนกระเป๋าแจ็คกี้เลยอะแต่ อันเนี้ย มันต้องเป็นพวกอุปกรณ์ที่เป็นตัวของพวก
ไซเลนเหรอ ที่อยู่บนหัวมันใช่ไหมเนี่ยเหมือนเสาอากาศเลย
ใช่ทุกคนหรือว่าเพื่อนมันอะโดนทำลายอะแล้วเมื่อกี้เราเจอสองตัวแต่ตอนนี้เราเจอแค่ตัวเดียวอะทุกคนดูสิ ฉันว่าเราอะรีบไปเลยดีกว่า เธอไปก่อนเขาว่าจะมาเอาลูกเธอไป เป้
ครับ
เธอมาดูอันนี้สิ
อะไรเหรอครับ
นี่มันน้ำอะไรอะ
ก็นั่นน่ะสิครับ
เนี่ยทุกคนดูใกล้ๆนะมันจะมีรอยเท้าด้วยอะ ซึ่งฉันอะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะเป้ เรามาดูทางนี้นะมันเหมือนมีคราบอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนเห็นไหมคะถ้าเห็นอะบอก Chickypie ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะคะเป้เธอเอามือลงไปจุ่มสิว่าน้ำอะชิมแล้วมันเค็มหรือว่ามันเปรี้ยวหรือว่ามัน เหม็นเหม็นอะ ระวังนะ มันรสชาติยังไงอะ
มันเหม็นครับ
ฮาน่าคุณนายมาทางนี้สิ
มาดูนี่
ฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ
อะไรอะ แต่เธอรู้ไหมน้ำเนี่ย มันแปลกมากเลยนะแป้บอกว่ารสชาติมันออกเปรี้ยวๆเหม็นๆเหมือนปลาร้าแล้วก็ผสมมะนาวอะ
หรือว่า
แล้วเราเห็นรอยเท้าแล้วก็มีไข่ด้วยอะ งั้นอะเป้อันเนี้ยเราอะรีบไปทางโน้นดีกว่าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ ไปครับ
ตอนนี้รีบไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูแถวนี้เองเดี๋ยวฉันตรวจสอบก่อน
มันมีสีดำๆไหลๆอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่คุณนาย
เราลงมาดู
ฉันว่านะเรื่องนี้อ่ะมันชักยังไงยังไงแล้วนะเนี่ยเพราะว่ารอบแรกนะแจ็คกี้ก็โดนจับตัวไปใช่ไหมไม่น่าจะเป็นเธอนะแล้ว พวกไซเรนเนี้ยมันเขาฉันคิดว่าเขาคงไม่มาเอาลูกเธอหรอกเพราะว่าตอนแรกอ่ะเธอก็ไม่ได้ไปกับพวกฉันเขาก็ตามพวกฉันมา
นั่นน่ะสิ
แต่ตอนนี้นะเขาก็ตามพวกฉันมาอีกอ่ะ
แสดงว่าชิคกี้พายอ่ะจะต้องโกหกแน่ๆเลยมันไม่เกี่ยวกับลูกฉันหรอก
ใช่ฉันคิดว่าชิคกี้พายน่าจะเป็นตัวต้นเหตุแน่นอนที่จะเรียกพวกเขาออกกลับมาเพราะว่านางนะชอบโกหกพวกฉันนะชอบแย่งขนมกินชอบลักขโมยด้วยนะตอนนั้นน่ะ
หรือว่าพวก
ฮาน่าคุณนายแย่แล้วมานี่แล้ว
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่าเดี๋ยวไปหาเขาก่อน
ไป อะไรอ่ะ
ใช่อะไรเนี่ย
คุณนายดูนี่สิครับ
ดูนี่สิ เธอดูสิทำไมน้ำมันสีขุ่นกับสีใสอะ
ดูสิครับ
เฮ้ยนั่นน่ะสิ มันเกิดจากอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกันแน่อะฮาน่า
หรือว่าจะเป็นเลาะ
นี่เธอฉันว่านะมันจะต้องตามคุณนายมาแน่ๆเลยอะเพราะในนี้อะฉันว่าเขาคงไม่อยากได้เธอกับฉันหรือว่าเป้หรอกเขาอะอยากจะได้ลูกของคุณนาย
จริงเหรอ
แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
นั่นน่ะสิ
ฉันไม่แน่ใจอะว่าทำไมกระเป๋านั้นอะที่เราเจอเมื่อกี้
ที่ใหญ่อะ
กระเป๋าเนี้ยมันเหมือนกระเป๋าแจ็คกี้เลยอะมันคล้ายๆของแจ็คกี้เลยอะงั้นอะเราอะรีบโทรหาแจ็คกี้ก่อนไหม
โอเคได้
ครับ
รับสิ
รับไหมอะ
ฮัลโหลแจ็คกี้
ฮัลโหล Chickypie
แจ็คกี้เธออยู่ไหนอะตอนนี้
ฉันอยู่โรงพยาบาลมาเยี่ยมพ่อ
แจ็คกี้กระเป๋าเธอหายบ้างไหมอะ
ฉันก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่มีอะไรหรอกงั้นอะถ้าเธอดูแลพ่อเธออะ เธอ ดูแลไปเถอะไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่นี้นะ
เป็นไงบ้างอะ
แจ็คกี้บอกว่าไม่แน่ใจอะแต่เขากำลังดูแลพ่อเขาที่ไม่สบายอยู่อะฉันก็เลยไม่อยากให้เขากังวลอะงั้นเอายังไงดีอะ
แต่ตอนนี้ฉันหิวข้าวมากเลยอะ
ใช่ครับผมก็หิวครับ
แต่ฉันว่านะเรื่องนี้อะอะไรอะ
อะไรอะคุณนาย
อะไรอะ
X มันคืออะไรอะเกี่ยวอะไรกับพวกผีไซเรนหรือเปล่าอะ
VOX เหรอมันฉันว่ามันน่าจะเป็นคำปริศนาคำตัวย่ออะไรหรือเปล่าวะฉันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อะ
นั่นน่ะสิ
ฮาน่า
อะไรอีกอะ
แล้ว
ดูนี่สิครับ
เนี่ย
มันคืออะไรอะ
ฮันน่า มันแข็งแข็ง
เป็นท่อลำโพงเขาหรือเปล่า
ท่อลำโพงเขาหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิครับ
เราเหมือนโดนบีบมาแบบ เหมือนโดนกระทบอะไรมาสักอย่างเลยนะเนี่ย
ใช่แสดงว่ามันจะต้องประติดประต่อกับไอ้สายยาวๆที่เราเจอตรงโน้นเมื่อกี้อะ
เมื่อกี้อะ
แล้วกระดาษ มันเปื่อยหมดเลยนะแล้วนี่ด้วย
โอ๊ยแต่ฉันไม่รู้นะ
เฮ้ย โอ๊ยแต่ว่าตอนนี้ฉันหิวมากเลยอะ
ผมว่าพาคุณนายไปกินข้าวก่อนดีกว่าครับ
ใช่
ใช่
โอเคงั้นเราอะลองหาแถวเนี้ยเขาจะมีข้าวให้เรากินไหมอะงั้นอะเราลองเดินไปทางโน้นดีกว่าไป
โอเค
ไปครับ
หิว หุยฮันน่าฉันว่านะ มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละนี่
ครับ
ฉันว่าไปซื้อกุหลาบเพิ่มดีกว่าไม่งั้นอะสวนหน้าบ้านฉันอะไม่สวยนะคุณนาย
จะไปอีกแล้วเหรอไม่กลัวเหรอมันจะมาใหม่อีกอะ
นั่นน่ะสิ
จะกลัวทำไมล่ะเนี่ยเราอะขับมาตั้งไกลไม่เห็นมีวี่แววเลยใช่ไหมเป้แต่ถ้าพวกเราสองคนไม่ไป
ใช่ครับผมว่าไม่ตามมานั่นแหละครับ
เออใช่
ไปก็ไปเนาะคุณนายเนาะ ไปก็ไป
ไปก็ไป
แต่ว่าเดี๋ยวนะ
อะไรอะ
แป๊บนึง
เห็นอะไรไหมครับชิคกี้พาย
โอ้ย เป้
ครับ
สวนเกี้ยวพวกเนี้ยมันสวยมากเลยเออเขาเรียกต้นสนหรือเปล่าอะ
ต้นโสนเอาเกี้ยมาจากไหน
ต้นสน
เออ
ชิคกี้พายเห็นอะไรอะทำไมเงียบจังเลยอะ
เห็นอะไรล่ะครับชิคกี้พาย ชิคกี้พาย
มันมาแล้ว